สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ Burgman สี่ร้อย เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD สี่สิบแปด ลิตร ฝาคาร์บอนนะครับ SHAD สี่สิบแปด ลิตร ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ เพียงเสียบกุญแจเข้าไป ดันเข้าไปทีหนึ่งให้มือจับเด้งขึ้นมา แล้วก็บีบเปิดจากด้านในได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็ม กล่องหนามาก ภายในจะมีตัวนี้จะมีสายรัดให้ด้วยนะครับ เข้ากับ รถได้พอดีเลยนะครับสำหรับ Burgman สี่ร้อย ไม่ดูใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะว่ารถเขากว้างอยู่แล้ว เดี๋ยวลองเทียบจากหน้ารถให้ดู นี่ครับ ขนาดกำลังดี ตัวนี้ Burgman สี่ร้อย แล้วก็ข้อดีของ SHAD สี่สิบแปด เลยนะครับ ก็คือเบาะพิงจะเป็นสองชิ้นบนล่าง จะรับหลังพอดีเลยนะครับ มันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนี่ นั่งพิงสบายมากๆ SHAD ตัวนี้ต้องซื้อ rack ท้ายติดตั้งเพิ่มก่อนนะครับ rack ก็จะเป็นของ SHAD ตรงรุ่นเลย ทางเราก็มีขาย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ มีกล่องให้เลือกเพียบ